นี่ก็น้ำ ที่จะเอาต้มขาหมู ก็จะค่อยๆใส่หัวหอมลงไป หัวหอมทุบนิดๆนะ ตะไคร้กับขมิ้นใส่เพิ่มลงไป ข่าหั่นใส่ลงไป แล้วก็นี่ ขาหมูที่เอาใส่หม้อแรงดัน ก็ใส่ลงไปจ้ะ วันนี้เยอะหน่อยนะ มันเยอะหน่อย เต็มหม้อเลย เกือบหกแล้ว ค่อยๆตักก็ได้ รีบไปก็ไม่ดี ในต้ม ในต้มหม้อแรงดันนี่สมใจก็จะใส่ตามใบตะไคร้นะ แล้วก็ใส่ขมิ้น ใส่เกลือ เพื่อให้เขา มีความหวาน ที่ มันจะดึงออกมาได้นิดนึงแหละ ความเค็ม มันจะนัวๆ มันจะไม่จืดนะ นี่เยอะเลย วันนี้สมใจต้มเยอะนะ ทั้งขาเลย จัดให้พ่อบ้านนิดนึง อะไรที่มัน เป็นฟองก็เอาออก เบาไฟนิดนึงนะ มันเดือดแล้ว ช้อนฟองออกน้ำจะได้ใส ไหม จากนั้นก็จะใส่ น้ำปลา ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าใส่เกลือลงไปบ้างแล้ว ผงนัวไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่สมใจต้องใส่นะ มะนาว ชอบเปรี้ยว ก็ใส่เยอะๆ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่พอประมาณ หมูขาหมูเดือดแล้วนะ อันนี้เราก็จะใส่ พริกขี้หนูบุบๆ แล้วก็ ใบ มะกรูดลงไปนะ ที่ใส่ใบมะกรูดก็เพราะว่ามันมีใบมะกรูดนะ ต้นหอมผักชีอย่างอื่นเราไม่มีก็ไม่ต้องใช้ มีอะไรก็ใส่ไป จากนั้นเราก็ชิมรสชอบเปรี้ยวก็ใส่ให้เปรี้ยวเยอะ ชอบเค็มเราก็ใส่ให้เค็มเยอะนะ ไม่ยุ่งยาก เห็นไหม น่ากินไหมจ๊ะขาหมูต้มยำสมใจ ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจในการต้มขาหมู หรือว่าต้มแซ่บขาหมูบ้านสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ